ตกสดๆแล้วก็ทานสดๆนะฮะ หอมอร่อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวที่ตกมากับมือนะครับตัวนี้ฮะ
หวานมากเลยอ่ะ
ตอนนี้แปรรูปแล้ว แม่วันนี้ประทับใจมากนานๆเรามีโอกาสนะไปดำน้ำท่านผู้ชมฮะสภาพ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติประเทศไทยเนี่ย ผมว่าของเรามีแบบ ประเทศอื่นเขาไม่มีอะฮะ ชาติอื่นเนี่ยเขาต้องสร้างขึ้นมานะฮะของเราเนี่ยเพียงแต่ช่วยกันรักษานะฮะสร้างจิตสำนึกของทั้งผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย เราจะเก็บพวกนี้ไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมอีกนานเหลือเกินนะฮะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราทานอาหารค่ำเอาแรงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่บนเรือสีฟ้าทัวร์นะคะ
ครับ
เมื่อกลางวันก็เป็นเรือดำน้ำตอนนี้แปลงร่างเป็นเรือตกปลาหมึกแล้วค่ะ ติดไฟเข้าไป6ดวง
ก็ได้บรรยากาศนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยตกหมึกแบบกลางวันกลางคืนนี่นอกเหนือจาก ได้มาดู เทคนิคการตกหมึกนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะได้บรรยากาศดีเงียบนะฮะมีเสียงคลื่นแล้ววันนี้พระจันทร์สวยมากนะฮะ ตกหมึกกลางคืนเนี่ยขั้นตอนง่ายๆนะนี่เรียกใช้ว่าเป็นเบ็ดมือนะฮะก็จะหย่อนลงไปจนกระทั่ง สุดปลายเบ็ดนะฮะตรงนี้น้ำเนี่ยจะลึกประมาณสัก7 เมตรนะฮะ พอสุดปลายปุ๊บจนกระทั่ง สายเอ็นมันหย่อนเนี่ยเราจะสาวขึ้นมาประมาณสักวาหนึ่ง นะแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ย เกี่ยวเอาไว้นะครับเพื่อจะได้รับแรงสัมผัสว่ามีปลาหมึกเนี่ยมากินเหยื่อเราละ จากนั้นก็ตกแล้วเอาขึ้นมาเลย นะฮะนี่ไฟที่เห็นนี่
นี่ถ้าไฟสีเขียว
ปลาหมึกชอบ
อ่า
แต่ถ้าไฟเหลือง
ปลา
เนี่ยมองไกลๆเนี่ยเห็นเรือประมงเนี่ยดูไฟก็รู้ว่าเขาจับอะไรอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ๆขึ้นมาให้ดูครับ อ่ะติดแล้วครับอ้าวกล้องเลยครับกล้องมาดูเลยครับ ติดแล้วครับเนี่ย รู้สึกว่ามันกระตุกตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยเดี๋ยวผมสาวขึ้นมาดูนะฮะ อ่ะติดแล้วจริงๆครับ โอ้โหอุดมสมบูรณ์จริงๆฮะ หย่อนเป็นติดหย่อนเป็นติดนะฮะนี่เพิ่งหย่อนไม่กี่นาทีนะฮะขึ้นมาตัวแรกแล้วครับ นอกจากความอุดมสมบูรณ์ของ อ่าวไทยแล้วต้องฝีมือนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็4 ทุ่มกว่าแล้วฮะเราออกเรือตกหมึกกันเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะก็ได้มาพอสมควรเลยฮะกว่าครึ่งถังนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ได้สัมผัสวิถีชีวิตนะฮะแล้วก็ได้เห็นว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะได้หมึกมาแล้วเอาไปขายนะฮะ ก็คิดว่าต่อไปจะไปซื้อปลาหมึกที่ไหนนี่ก็คงไม่ต่อราคากันแล้วครับสนุกดีครับแล้วก็ได้บรรยากาศรูปแบบใหม่ครับ แหมน่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมครับเวลาของทัวร์เอื้องหลวงสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วฮะ เมืองไทยของเราเนี่ยความสวยงามทางธรรมชาติเนี่ยไม่แพ้ที่ใดในโลกนะครับและที่สำคัญนะฮะเมืองไทยเราเนี่ยเที่ยวได้ตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะ แล้วไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
ครับ
สิ่งที่มีค่าทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นหาดทรายนะคะปะการังที่เราไปชมกันมา
ใช่
ก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ เพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังได้มีโอกาสได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากให้ผมกับแก้วพาไปเที่ยวที่ไหนนะฮะก็สามารถติดต่อมาที่รายการได้นะครับ
ค่ะ
เราจะไปชมกันครับ
ค่ะแล้วท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการทัวร์เอื้องหลวงนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะเราไปเที่ยวกับเรารับรองว่าสนุกแน่ๆค่ะ
ครับ ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ